ปาดพักกันมาจะใส่ขึ้นไหลไปฮะพักกันมาเฮ็ดหยังกับพะไยเออเป็นตะเยตะล่าแท้
มา หลายคนโยเป็นว่าสมัยนี้ มันต้องแสวงหามองทำมาหากินก็ย่อยง่ายๆว่า เดี๋ยวนี้กำลังจะแสวงหามองปลูกสร้างเมืองบ้านให้เจริญเออให้มันอยู่สุขกินเย็น
ครับ หาหมองปลูกกลางเรื่องบ้านมันจะเลื่อนให้ยูซุมกินเย็น
เออ
อ่ามองนี่ก็ยูซุมกินเย็นตัวพะไย
เออเพราะว่ามองนี่ล่ะ มันอยู่สูงกินเย็นที่มานี่กับว่ามันมาไกลเลยมาจากไกลอยู่
เออ
คนละมาจากเมืองมันคันท้องหมด
โอ้มาจากไกลอยู่ตัวนี้
มาแสวงหามองเออแสวงหามองปลูกสร้างเมืองบ้านให้โยเย็น
เป็นสุข
ความเจ็บเป็นละหลีกเป็นย่านไก่พระจอมไก่เพิ่นมาดีมองนี่เนี่ย
ครับเออวังมีวังรู้ดีมีสุขวังมั่งวังมี
เออ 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 พระจอมไตรเพิ่นว่าดีมองดีละตั้งแต่กี้ พระเจ้าก่อแผ่นดินพญาอินทร์พญาพรหมเพิ่นได้ลงมาก่อกับตั้งนางหน่อยนอหน่อยหน้าธรณี
ครับครับ
เอาไหเงินเอาไข่ข้ามมาฝังไว้มองนี้มองนี้เพิ่นว่าผู้ใดได้เข้าอยู่บ่หอยมีพญา
อ๋อ อ่า
เออ ผมนักปราชญ์จึงได้สำรวจว่าเป็นเมืองหมันคันน้อง
ครับ
มีแต่คนเสียเอาเงินเอาคำมาซอยไข่เจ็บป่วยเฮือนนี่กับบ่มีอยู่ดีสำบายแล้วท่านมองนี่ก็เลยพากันมาจอดนี่ล่ะ
โอ้ โอ้ยจังสันครับเชิญเชิญเชิญพญาเชิญสุขบวนเลยสุขบวนเลย เออฮะใส่ละขันหาใส่ละนั่นใส่ละได้ยังไม่แน่ละได้ยังไม่แน่ละ
มันมีอยู่ที่ไปยศใส่กระทางนะ
โอ้ยโอ้ย ถ้าว่าได้เงินในท้องไม่ได้ติดเชิญสุดเรื่อง
เวลาเฮา เพิ่นว่าไปยศใส่ก็จะให้ขาดหนึ่งท่าซาท่าสาท่าสีแนวเห็ดจูเห็ดกินแหลูกต้องมองลูกกลัว
ลูกแก้ว เออ
เพิ่นก็ว่าว่าให้ขาด
เนี่ยหากินตัวนี้
เออสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือของคำของคุณ
อืม
เออ คันว่าได้ของคำของคุณมานั่งนี่มันถือว่าอยู่สูงอยู่เย็นเฮ็ดหยังก็สิบ่คำบ่คุณบ่ขึ้นบ่เกินฉะนั้นเพิ่นจะว่า
ลูกแก้ว
ได้ของคำมาของคุณมานั่งนี่ดีแล้ว
เออ
จับเบิ่งบ่ได้
เอามาเป็นอะไรพญานาคความคำของคุณน่ะ
อันนี้เขา
ป้า
อันนี้เขาว่าลูกแก้วได้อ
เออลูกแก้วตัวนี้
เออลูกแก้ว
อ่า
เออ แต่ว่าจะบ้าน เออว่าจะบนละอันนี้ของนั่งเอาว่า เออเอาลูกแก้วต้องเอาแก้วมานำอืมอันนี้เป็นเงินเลย
เออ
เงินเงินมันขาวๆเลยนั่น
เอาเอาเออเงินเงินเงิน
เออ
ท่องมาไม่บ่
อันนี้.